สวัสดีครับพบกับมดเขียวชมไพร Channel ครับผม
สวัสดีครับ ครับ
พบกับน้าอู๊ดนะครับเจ้าของ รถการ์ตูน
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ววะ <laughs> เจ้าแดงสะอื้น
นี
นี่หลังจากที่เราไปหุบกระหังมาแล้ว
่
เรียบร้อยแล้ว
ได้ไป test ระบบเต็มร้อยของมันแล้ว 100% นะไป
แหม
test ดูในป่า
ใช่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 ผ่าน
ก็คิดว่า
ว่าผ่าน
ผ่าน
คือ ที่ปีชาโนหนึ่งอะ ไอ้คันนี้ก็ใกล้เคียงอะเพราะว่านี่ก็1,300ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เออ
1,300เดิมอะ1,300 เดิมเหมือนกัน
เออ
ใช่
เจอสักป่าไหม
<laughs>
นัดเลย
เอ้ย
พี่ขับนะ
โอ้ยผมต้องจัดเอง
เอา เอ้ย
<laughs>
เนี่ยเกิดคำท้าเกิดขึ้นแล้วปีชา
ใช่ผมต้องจัดเอง
เออเออ
โอเค ทีนี้ก็มาอัปเดตอาการกันหลังจากที่เราเข้าไปแล้วเห็นกันในคลิปแล้วนะรถก็มีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ออกมา service แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
มาเก็บทรงเรียบร้อยแล้วตอนนี้โอ้
ตอนนี้รถ
เก็บซอง
โหทุกคนไวมาก
ใช่รถมันเป็นอะไรบ้างพี่
ก็ เพลาแตก
เพลาแตกเพลาหลัง
เพลาหน้าครับสองเพลาเลย
แตกข้างเดียว
สองข้าง
โอ้ยไหนดูหลักฐานดิเดี๋ยวไม่เชื่อ นี่ นี่ข้างสั้น
นี่ทุกคนคะ
แต่
หลังจากที่เรากลับมาจากทริปหุบกระหังนะคะทุกคน
ไอ้เผาไอ้เนี่ย ใช่แต่ไอ้นี่ผมซ่อมนี่เองครับปุ๊บ อันนี้อ่ะ ไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบ
ใครดันวะใครดันวะใครดันวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อใส่ให้
เฮ้ย
1 2
ไม่ต้องเลยผมมีอยู่
เออ อ๋อมีรอดไว้อ้วน
แล้ว
มีเหลือไหม
รอด
ไม่ใช่
<laughs> ขอด้วย
ไอเบียนก็ขาดอยู่
ไอ้จริงๆเอ้ยจริง จริงๆไอ้ไฟยังไม่ใช่ปัญหาหรอก
เออแล้วอันนี้เป็นปัญหา
เนี่ยดู ไอ้นี่หนักกว่าไฟ เนี่ย80
ไอเนี่ย
ไป 80
ไอ้นี่ไม่รู้จะเคาะไงเลยแต่ไฟ
โอ้ย 4,000ยังไม่เคาะเลย
ไม่แต่จริงมันก็บุบอยู่แล้ว
อ๋อมันบุบอยู่แล้วด้วย
แต่นิดแค่นี้นิดเดียว
แค่มันบวกเพิ่มขึ้น
<laughs> แค่นี้นิดเดียว
ใช่แล้วเนี่ยอันนี้ของใหม่หมดเลย ฝาทรงฝาถังก็เด่นนะ
ฝาถังยังไม่เหลือ
ย่นไปเลยนะ
ฝาถังมันหายไปไหนอะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ พอชนปั๊บก็หายแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะทำใหม่ละเพราะว่าไอ้นี่เดี๋ยว
เออ
ผมก็ไม่นี่หรอกผมจะขึ้นนี่แหละ เป็นเหล็กนี่แหละ
เออ หักขึ้นมาใหม่เลย
ใช่แล้วกูทำแง่งเงี้ยมัน โอ้ยคันตูชิบหาย
ขึ้นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อยากเดินดันอยากเดินดัน
ใช่
แข็งแม่งเลยเข้ามาดิ
นี่แหละ
เข้ามาดันกูดิ
เดี๋ยวให้เป็นเปื้อนเลยเดี๋ยวผมติดต่อช่างมาแล้ว
ทุกคน
จริงๆ
คือพี่อ้วนแกบอกไม่เป็นไร
โดนแน่โดนแน่โดนแน่
ดันกูไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงทริปหน้ามึงเจอกู
นี่อย่างนี้เลย
เออทริปนี้มึงดันกูไม่เป็นไรทริปหน้ามึงเจอกู
ใช่ เดี๋ยวทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
คือในดุมแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่
โอ้แข็ง
โอ้ยแกมีไม้แก้
ได้ทุกอย่างจริงเลยแดงและเอื้นมันเป็นได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย
เออเอาดิใครอยากดันเขาเนี้ยเอาดิ
เอา
ทีนี้โอ้คันตูดเลยแหละใครจะดันก็ได้
ใครดัน
จัดได้เลยไม่ว่าเลยแหละ
ถ้าแรมมาอย่างเงี้ยประเทศไทยใครก็ได้ดันกูหน่อย โอ้
โอ้
โห
เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้ว
จริงจริงเดี๋ยวจะทำอยู่
เอาจริงทุกคน
แสดงว่าเจ็บแขนเป็นส่วนบุคคล
เอาเลย
ไม่แค้นแต่ว่าทำแบบนี้ไงเหมือนคล้ายๆไฮดรอลิกอะ
อ่าฮะโอ้ยืดได้อีก
ถ้าใครไม่ใช่พวกเรานะ
เออแล้ว
เปิด ดัน ถ้าเป็นพวกเราเองเราเก็บ
ช่วยกูหน่อย
ใช่ใช่ใช่
โอ้มีไม้แก้ด้วยทุกคน
นี่ ที่ว่าเราไปเจอในป่าโดนเนี่ยบุบข้างเดียวพี่ บุบข้างเดียวไหม
เออนู่นน่ะ อันนี้ด้วยแต่ว่าไอเนี่ยทำมาเนี่ยโหไม่มีบา
ไม่โดนเลย
วีชัดๆไม่มีประโยชน์
หุ่นไล่กา
ไม่โดนเพราะเราไม่เกี่ยวสูงไง
เออใช่
หน้าสูงเท่านี้พอดี
เออแต่ว่าอันนี้ก็ยังอนาคตอาจจะมีประโยชน์ก็ได้เอาไว้ก่อนนะมันก็สวยนะแต่แค่ว่าปิดขึ้นมาข้างบนนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่ผมว่าเนี่ยพี่ต้องเหลามาอย่างนี้คว้าบแล้วก็โค้งลงนี้
อ่า ใช่แล้วก็มาเนี่ยนะ
เออ
นี่จบแล้ว
โอ้โห
แต่ว่าไอ้พวกนี้เขาบอกว่าไม่เคาะไปแล้วไว้อย่างนี้แหละเพราะว่า
เท่ากับว่าเข้ารูปเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่หลบรอยนี่ไง
เออหลบ
เอาเข้า
หลบรอยแป๊บนี่ไง
รอย
มาเป็นปีมันคุยเลยนะ
ปิดเลยนะ
<laughs>
หมดเลยมีเนียม 42,000 ไปดัดมานะ เอาไม่อยู่
แต่ก็ดีใช่ไหมที่ผมไม่ทำจริงไม่เคาะหรอกเพราะว่า มันดูดีนะมันดูดีนะ
เออมันดู <laughs> อ๋อชอบใช่ไหม
เฮ้ยมันดูดีจริง
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้
ๆมันดูดีดูดี
ดูดีดูดีดูดีพี่วุฒิบอก
ใช่
เอาไว้อย่างนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวใส่ไฟอย่างเดียวพอแล้วทำเนี่ยไม่จะทำจริงๆทำไม่กันไป
อืมอืม อืม
เนี่ยแป๊บนี้นะ
ได้
วาบมาเนี่ย งอลงมานี่
อืม
นี่ก็ขาดลั่งไปทีนะ
ใช่
อืมอันนี้คือ
เนี่ยมันจะครอบแล้ว
เอาที่แตกไปสองข้างเลย โหแน่นอนทุกคน
นี่
ฝีมือ โคไดเวอร์
โอ้ตนะอันนี้เนี่ยแฉ่งอย่างเดียวนะ
ทางมองไหม
ไม่มองขับรถอย่างเงี้ย
มอง
โอ้โหไม่รู้มองอะไรนะ
ทำไมมองลาย
ล่องลงล่องล่องลงล่องล้อก็ไม่มอง
ไม่ดู
โอ้โห
<laughs> ขับมองซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
มองขี่ลอยแล้วล่อง
<laughs>
อันนี้ก็พร้อมสำหรับงานแข่งแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้แข่งอะไรอ่ะ
ว่าเราไม่ไปถึงนู่นเราไม่ไปถึงมหาชัยอะ
มี
ไปแถวไหนพี่
บางแก้วก็พอแล้ว
<laughs>
อันนี้ก็เที่ยวได้แล้วครับเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วเที่ยวได้ใหม่แล้วพร้อม
ไม่มีแล้วใช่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  ก็พี่ณบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยว
อืม
ไป ขอเอาไปต่อนะ
<laughs> แล้วพี่ว่าไง
ไม่รู้จะว่าไง
พูดอะไรไม่ออก
ไม่ต้องให้แกแล้วแกเอาไปก็ให้แก
อ๋อ
แถวนี้นะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเองก็อาจจะเอามันก็ได้ขับไปด้วยแหละ
ครับ
อืมอืมอืม
นี่เลยโลบาอะไรดีไซน์ดีนะลงตัวหมดนะพี่นะ
โอ้เนี่ยใส่ของไม่เขียวเหมาะไม่เขียวทำอยู่อย่างเงี้ยทรงเงี้ยใช่เพราะมันช่วยได้เยอะเนี่ย
อ๋อ
เยอะจริงครับแต่ว่า
อ๋อ
มันก็มองเกะกะไม่มั้งนะ
ไม่หรอก นี่กำลังสวยพี่
เพ ราะมัน safety ทั้งคนนั่งและคนขับอะไร
อืม โอเคสำหรับแดงสะอื้นนะคะทุกคนก็แก้ไข
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือนี้เดี๋ยวให้เก็บนิดเดียว
เรียบร้อย พี่มด มาเก็บภาพตอนซ่อมไม่ทันนะทุกคนเพราะว่าพี่เขาทำกันไปแล้ว
มันเป็นน้อยมาก
พี่มดก็ทำงานด้วย
เป็นนิดเดียวเอง
ถือว่าไม่เยอะ
ก็มาถึงเขาก็ทำเสร็จแล้วค่ะพี่มดก็อัปเดตรีวิวให้ดูแดงสะอื้นเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนอกจากตูดยู่เข้ารูป พี่อุ๊ดชอบด้วยรูปนี้นะคะ <laughs> เปลี่ยนเพลาหน้าสองข้างไปเรียบร้อยพร้อมลุยต่อได้เหมือนเดิม
ไอ้ เครื่องเปลี่ยนไหม
ตัวนี้อ๋อเปลี่ยนแล้ว
เป็นธรรมดาเลยไหม
เปลี่ยนใช่ทีแรกเป็นแอร์ออฟไปแหละ
ที่แรกเป็นแอร์ออฟ
ใช่ทีนี้เป็นธรรมดาแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า แต่ไม่รู้จริงๆมันก็ถ้าขับไปดีมันก็ไม่น่าจะขาดนะ
ไม่ขาดหรอกครับระวังก็เหมือนที่ผมใช้อยู่เลย
ไอเอา อ๋อแต่ว่ามันต้องระวังไงแต่ว่าถ้าเป็นเนี้ยมันไม่ต้องระวังก็ใส่ได้เต็มที่
ไม่ใส่ได้เลย
เออใส่ได้เต็มที่
เต็มที่ใช่
ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องตัวจี๊ดของเราว่าเราทำอะไรบ้าง
นี่
แต่จะบอกได้ไม่หมดนะฮะจะบอกได้เท่าที่บอกได้
นี่ทำเป็นว่าแบบ ของเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ โอ้
<laughs>
ย
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห
เอ้ยพี่เขียวเห็นแล้วอย่างหนึ่งทุกคน ไม่ธรรมดาเลยตอนเนี้ย
อะไร อะไร
ก็คือว่าไอเนี้ยก้านน้ำมันเครื่องเนี่ยพี่ซื้อมาจากไหน
ที่ว่ามันได้
<laughs> ไม่ใช่ ระบบน้ำมัน แน่นอนละ
ได้ อันนี้เทปถือว่าผ่านแล้วครับไม่วอดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เพราะมันมีนี่อะไรเขาเรียก regulate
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 ก็เรียกว่าระบบน้ำมันทำเต็มแล้วแหละเต็มระบบของเขา
ใช่ใช่ ไฟก็ได้แล้วไฟก็โอเคอยู่
ตอนนี้เป็นเครื่องคาริเบี้ยนเดิมๆหรือว่าเป็นเครื่องวิทาร่าเครื่องอะไรพี่ส่วนใหญ่เขาวางกัน
เครื่อง อันนี้คาริเบี้ยนเดิมๆครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น เครื่องหัวฉีดเดี่ยวใช่ไหมปกติมันจะเป็นคาบูนะ
อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นคาบูเหมือนกันใช่ไหมพี่แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าหัวฉีดเดียวของสปอร์ตี้
สปอร์ตี้ใช่ใช่
สปอร์ตี้
เครื่องคาริเบียน1,300นี่แหละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
หัวฉีดเดียว
ใช่
เพราะคนละตัวของพี่นั่นนะคนละตัวกันของเขาเป็นคาบูไหม
เป็นคาบู1,300คาบูธรรมดา
อ่า
ของใคร
ของปีชา
อ๋อของ
ของพี่ชากับพี่ยิ้มตัวเก่าอะนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันจะเป็นคาบูเดียว
นี่ ปีเข้าใหม่กว่าใช่
จ่ายหัวฉีดเดียวแหละมันลักษณะนะพี่นะ
ใช่แต่นี่เวลาลงน้ำนี่ต้องดูไอ้นี่ <laughs> ต้องระวังนะตอนนี้ไอ้นี่เขาเรียกไอ้นี่ฝากะลานะ
เป็นไงพี่ ฝากกะลาครับ
ใช่ห้ามเคาะนะ
ทำไมพี่
เดี๋ยวหมาดีใจ
โอ้โห
อ๋อถ้าเคาะกะลาเดี๋ยวมาดีใจ
ไอ้นี่ ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ออกแบบมาดีก็ลงน้ำได้ในระดับหนึ่งนะเพราะเขายกไว้สูงนะ
อืม อ๋อ
ก็เรียกได้ว่าอีแดงสะอื้นลำเนี้ยท่วมน้ำท่วมได้ก็ปิ่มนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห ทุก
หน้า
ลงกันไป
คน
ฝากระโปรงอะฝากระโปรง
ว่าทำไมลุยแบบไม่คิดอะไรเลยลุยอย่างเดียวเลย
ได้
ตอนของยาวแดงสะอื้นก็ประมาณนี้
มันร้ายกาจอย่างนี้นี่เอง
ประมาณไฟตานะ
เออใช่ปิ่มเลยปิ่มฝากระโปรงเลย
ไฟตาเกือบถึงตอนนี้แหละแต่ว่าถ้าเราวิ่งผ่านน้ำมันจะไม่โดนตัวนี้
มันแหวกนะ
เพราะว่าน้ำมันจะแหวก
เออแล้ววินที่ติดนี่ใช้ได้ไหมนะ
ได้ครับ
อ๋อติดใช้
แต่ว่าไม่ใช้กันนี่
แต่ <laughs> วินกูก็มี
ดังเป็นใหญ่ใช่ไหม
วิแต่ว่าวินไม่ได้ต่อสายไฟที่ว่าไม่ใช้อ่ะ
เออมันไม่ยากแค่ข้ามมาถึงก็เกี่ยวก็ได้แล้ว เพราะสายมันอยู่นู่นนะฝั่งโน้นนะ
นี่รีเลย์วินอยู่นี่
อ๋อวินเขาก็เตรียมต่อ
วินก็พร้อมวินพร้อมแต่ว่านี่วันนั้นที่ดันเพราะว่าสายไฟมันอยู่งี้ไง
อ๋อไม่
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง
ถึง
ไม่ถึงเห็นไหมเนี่ยไม่ถึง
ไม่ถึง
เออ
มันต้องโอ้มันต้องตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่แล้วก็โอ้อ้อมมานี่เดี๋ยวเสี่ยงสายพานกินสายไฟวินอีก
เลยต้อง ได้ได้
อ๋อ
ก็เลยว่าดุนเอาเลย ถ้าไม่รุนก็ลาก
กับดีนะ
กับตี
โอเคนี่ต่อสน็อกเกิลเรียบร้อย
โอเค
เหมือนจะช่วยได้นะแต่ว่าเบนซินแล้ว ปัญหามันก็ระบบไฟพี่นะ
ใช่นี่ไง
ถ้าน้ำท่วมจานจ่ายนี่จบเลย หัวเทียน
เสียงนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะเสียงเนี้ยพ่อนี่ไปทำที่ไหนมานะ
ตีท่อสูตรมาเนี่ย
ใช่
ตีเท่าสูตรเลยโห
ท่อสูตร
เสียงลั่นนะ
มันไม่ใช่แค่ท่อมันไล่ตั้งแต่ header ลงไปอะ
ใช่
นี่โอ้ไม่มันไม่ใช่ว่าธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่
เห็น
เห็นหน้าตาเจียมๆนี่แต่ว่าเคียวเล็บร้ายกาจนะผมจะบอกก่อน
หน้าตาร้ายๆอย่างนี้ ดี ดี
ดันส่งไม่ได้นะ
ดี
เพราะเห็นล่าสุดว่าจะไปทำขนเม่นข้างหลังแล้ว
ใครดุนโดนแน่
โอ้ใครไม่รู้ปัก
ตรงอินเตอร์มันว่าน้ำกระจาย
หม้อน้ำ
มาเดี๋ยวดันเองปู้โอ้ไม่ได้นะไม่ได้เข้าทรงเดชไม่ได้นะ
ต้องติดคอนเมนต์เลย
ระวังหลังหน้าดู
ไม่งั้นรังแกน้องหน้าดูเลย
แหมรังแกน้อง
แล้วไอ้พวกระบบกล่องฟิวกล่องไฟอะไรพวกนี้ย้ายหลังคา
ย้ายครับไปหลัง
ย้ายขึ้นหลังคาหมดแล้ว
พร้อมดำน้ำว่างั้นเถอะ
ครับ
ใช่ลงน้ำได้ครับในระดับหนึ่งก็ได้
นี
ดูภายนอกเหมือน่ไม่มีอะไร
ถ้าเกิดว่าเราไปแข่งจริงๆแล้วลงน้ำถ้าสมมติว่าน้ำประมาณสักเลยฝากระโปรงหรือประมาณพวงมาลัยคนขับอะไรเงี้ย ก็ซีลพวกหัวเทียนนะซีลพวกหัวเทียนกับจานจ่าย
ไหนเฮ้ย
ใช่
ไหนเฮ้ย
ก็น่าจะใช้ได้แล้ว
โอ้โห
ถ้าลงสนามนะ
มอง ใช่
คิดการไกลเหลือเกิน
เราไม่รู้ว่าสนามเขาจะเตรียมน้ำไว้เราแค่ไหนไง
เฮ้ จะไปสนามไหนนะ
ก็คงไม่ถึงแม่กลองมหาชัยนะทางนู้นเราอยู่แถวไหนนะพี่
บางแก้ว
บางแก้ว
มหาชัยน้ำลึกเราไม่กล้าไป
ว่าไปเรื่อย
โอเคหมดส่วนระบบเครื่องก็น่าจะบอกได้แค่นี้แหละ
ดีดีที่เหลือเก็บไว้เป็นอะไรนะ
ไอ้ข้างในนี่ไม่ต้องพูดถึง
เป็นสูตร ดี
เป็นไงลูกการคอ
ดี
เดิม
เออเรียกว่าทำมานะ ไว้เดิมๆเดี๋ยวทอนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
คิดจะอัปเดตอะไรไหมคะ
ไม่ครับไม่
ไม่แล้วยางก็เท่านี้แล้วลงตัวทุกอย่าง
ยางก็อาจจะไม่เท่านี้ครับแต่ว่าถ้ามีใครเขา
ใครถอด
ใช่ใครถอดลองมาไม่ใช้
ถ้ามีใครถอดอ๋อ
ก็อาจจะขยับอะลงทุนขยับเอา
ตอนนี้32 33
กำลังดีครับ32ครับตัวนี้ผมว่ากำลังดีนะ
32ครับ
ตอนนี้ 32
ถ้าเกิดว่าใครทะลึ่งถอด35ก็ใส่ไหม
ใช่
ใส่
ตัดเอานะโอ้วิ่งไม่รอดนี่
ปาดซุ้มอย่างเดียว
วิ่งไม่รอด
ตัดซุ้มมีมดมีเจ้านะ ให้ตัดใครจะตัดซุ้มอ่ะ
โอ้โห
เขียวเซอร์วิสพี่ เอาไหม
ไม่เอา มันเองยังเละเลย นึกจะตัดก็ตัดไปนะ
ตัดเสร็จดีใจมาบอกพี่ไอ้ยายโอ้ยผมตัดแล้วโอ้ยโอเคเลยเหมาะเลย
รีบเดินไปดูเลย ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
<laughs>
เออ กะว่าเป็นต้นแบบอะนะ
ตัดเละเลย
ตัดแต่เพื่อนไม่เอาเลยสักคนเดียว
ก็นี่ก็ไฟอันนี้ คุ้นไหม
ตาส้มเลยอะทำไมอะทำไมเอาสีส้มมาเนี้ยหรือมันเป็นโคมอย่างนี้
ไอ้นี่ติดฟิล์มหรือว่าโคมส้มพี่
ไม่ ไอ้ใช้สีแต่คอมาคุ้นไหม
อ๋อ คุณไหม
ที่มันอยู่ราฟาเอลเก่าอ่ะ
จริงไหมนะ
ผมมาล้างทำไมแล้ว เนี่ย
เออ ล้างใหม่กิกเลย
เนี่ยเลบิกเลบิกใช่
ใช่เนี่ยที่ถอดวันนั้นอ่ะ
พี่อย่าบอกว่าทั้งสองข้างนะ
ใช่
โอ้ ย ยังแจ๋วอยู่เลย
ใหม่กิ้ม
ใหม่กิกคือเหมือนซื้อใหม่เลย
เอามา
เลบิกเลบิก
เอามาล้าง
ทุกคนดูดิ
เฮ้ยโคมนี่ดีโคมนี่ดี
เอามาล้าง
มันคือไฟตาของราฟาเอลเก่าที่พี่เขียวเปลี่ยน
ใช่
ผมว่าแล้วมันได้เชื้อดื้อมาจากไหน
ไป
แล้วทีนี้ตอนที่ถอดโอ้โหแบบ
ตอนที่ถอด
เยังไม่เอา
จะไม่เอาเลย
ผมเอาไปล้างนะโอ้ย
ไปได้สวยอีกอะ
สวยพอพ่นเนี่ยปั๊มเลยสวยเลย
เอานี่พี่พ่นสีส้มเนี่ยแล้วพี่ตั้งใจเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับพ่นสีส้ม
แหมแน่นอน
จุเลยอะ
แต่ว่าไม่สว่างหรอกแต่ว่าพ่นอย่างนั้นแหละให้มันมอง
<laughs>
ดูนั่นหน่อยนะ
คือแกก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะทุกคนพี่อู๊ดแกไม่ได้ปล่อยผ่านอะไรจุดเล็กๆจุดน้อยๆนะไฟแหมยังเอาไปพ่นสีส้ม
ใช่ใช่ รถอยู่กับพี่อู๊ดเนี่ยใหม่ทุกคันแหละ
แหมแน่นอนแต่งไปเรื่อยว่างๆ
ใช่ใช่นี่ดูดิสติ๊กเกอร์ยังแบบ ยังเปี้ยอยู่เลยอะยามาซากิใช่ไหม
แล้วทุกคน
อ๋อ suzuki
suzuki
<laughs>
นี่ขอเข้ามานี่ไม่ได้ซื้อ
อืม
อันนี้ขอเข้ามานี่ขอเข้ามา
เห็นสภาพร้ายๆภายนอกนะคะแกก็รักของแกนะคะ
ได้
กูจะดันส่งๆนะไอวินนี่ก็ซื้อมา
ใช่
อันนี้ซื้อ
จะไว้ที่คันขาว
ดันอยาก
ใช่
เลยแอบปันใจไหมคันนี้
ใช่นี่ก็
12,000 ปอนด์
อันนี้เชือกพี่เขียวเนี่ย นี่ก็เชือกพี่เขียวแก แต่ผมต่ออยู่นะ
โอ้ถอดทิ้งเหมือนกันนะ
ถอดทิ้งแต่ว่านี่
ต่อทิ้งเอามาต่อ
แต่
เวลา
ว่าอันนี้ก็ได้เพราะว่ามันน้ำหนักมันไม่เยอะไง
ใช่ใช่ พอดีพอดี
ได้ใช่
โอเคเลย
ลงตัว
แม่เหมาะเลย ทุกคนได้เห็นอีแดงสะอื้น จะลุนอะไรอย่าดุนหนงส่งนะคะทุกคน
เจอขนแม่นแน่
<laughs> เจอคนแม่นแน่
รอบหน้าเจอขนแม่นแน่
ตูดแดงสะอื้นมีไว้ให้ราฟาเอลคันเดียวนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่คนอื่นโดนแน่
<laughs> คนอื่นโดนแน่
เรียกได้ว่าคันอื่นนะเข้าไม่ถึงหรอก จะบอกให้ติดขนเม่น
<laughs> โอเคเรียบร้อยสำหรับแดงสะอื้นพร้อมเที่ยวได้อีกเหมือนเดิม
ได้ได้ครับเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โหไวมาก
แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เสียหายเยอะเลยจริงแล้ว
ครับ
ส่วนพี่เป๋ที่เอาเข้าหุบกระหังที่อะไรท่อหม้อน้ำที่ แตกไปนั้น
อ๋อไอ้นั่นก็ตามอายุการใช้งาน
ตามที่การใช้งานซ่อมแล้วเรียบร้อยพี่เป๋ก็พร้อมไหม
พร้อมครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเอามันลง
อ๋อพี่เป๋ยังมี
อ๋อมีแผนว่าจะเอาลงอีกให้มันเตี้ยหน่อย
ใช่
เอาไว้เราค่อยดูกัน
ไอ้นี่ฝนตกน้ำรั่วเข้าข้างในไหมครับ หลังคา
ราคาไม่เท่า
หลังคาราฟาเอลเข้า
เอาครับวันนี้แพง
อ๋อนะยศที่เท้าใช่อันนี้งานอดิเรกเขาเลย ตู้ปลาของแท้ ปัดน้ำฝนซิ่งด้วยมีใส่ข้างเดียว
ไม่มี ไอ้ครั้งนี้เฟืองรูป เออแค่ครั้งเดียวมันไม่หนักมอเตอร์ เหลือข้างเดียวก็ดี เฮ้ยจริงบอกมันไม่หนักมอเตอร์เวลานี้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็เก่าแล้วหลายปีแล้วอ่ะ
ทำดีเลยนะทุบปั๊บทุบปั๊บเลยนะ
ตอนนี้เนอไม่ต้องดูถ้านั่งอ่ะไม่ชะโงกออกมาเลย
เออ
ให้ลอยหน้าลอยตาเลย เที่ยวข้างนอกอะนะปัดให้คนเข้าหน้าแล้ว
นี่เดี๋ยวต้อง เอาบางโคนข้างนู้นนะออก ยื่นหน้ามาไม่เอาให้เต็มเลย
อะไร
รองเท้าก็สีเดียวกันด้วยเนี่ยเวลาไปแคมปิ้งเนี่ยดูดิทุกคน
เบอร์เดียวกันด้วย
ทุกคนอ่ะดู ซื้อ
ผมว่าอันนี้ของพี่อู๊ดแน่เลยเนี่ยมันมองเล็กเนี่ย
เขียนชื่อเลยเขียนชื่อเลย
เขียนอันนี้แต่เมียผมซื้อให้นะ
เมียผมซื้อให้
ไอ้นี่ผมซื้อเอง
เออ
ใช่แต่ของผมยังใหม่อยู่
ผมเพิ่งซื้อพร้อมมาเลย
ทุกคนเอาแล้ว
อันนี้ไม่ค่อยซัก
<laughs>
รถยังไม่ล้างเลยรองเท้าก็ไม่ซักแล้วมันก็เก่าอ่ะนี่โอ้ย ถูมั่งเวลาอาบน้ำแปรง
เอ
ลง
โอเค
อ
ใช่ไหมมันจะได้ใหม่
ได้ โอเค แล้วก็อัปเดตกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้เจ้าแดงสะอื้นนะเดี๋ยวพี่เขียวจะพาไปดู คันอื่นคันไหนยังไงต่อเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็โอเค หายคิดถึงแล้วลากันไปก่อน
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe มดเขียวชมไพร โอเคครับผมลาไปก่อนพี่สวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ